ผมว่าผมมั่นใจนะครับ ส่วนตัวถ้าตัวถามตัวผมเองผมมั่นใจว่าพวกเราจะเอาแชมป์กลับมาให้ได้ ซึ่งปีที่แล้วเราพลาดแชมป์จากบุรีรัมย์ไปเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะมีความต้องการที่อยากจะได้ การทวงแชมป์คืนแน่นอน พวกเรามุ่งมั่นเพื่อที่จะทำมันให้ได้ผมว่าผมมั่นใจครับว่ามันจะได้กลับมา
ฟุตบอลไทยลีกผมขอเป็นตัวแทนของทุกๆสโมสร อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเราทุกๆทีมให้แน่นสนามครับผมว่าปีนี้ไทยลีกน่าติดตามแล้วก็พวกเราจะยกระดับไทยลีกให้ไปได้ไกลกว่านี้ครับ โอ้โหจบอย่างสวยงามมากครับ สุดยอดครับ
ก็ฝากแฟนบอล บี จี ทุกคนนะครับ ที่ผมเคยบอกผมอยากเห็นสนาม บี จี ของเราเต็มความจุ ไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนัดใหญ่หรือนัดเล็กก็แล้วแต่ ผมรู้สึกว่าพวกเราอยากยังอยากจะได้กำลังใจจากแฟนบอลทุกคน พวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็เก็บชัยชนะฝากแฟนบอลครับผม